8 ขั้นตอนการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับใช้เวลาเพียงแค่ 37 นาทีนะครับหากประเทศไทยเริ่มมีวัคซีนเข้ามาแล้วทุกท่านได้ไปเข้าใช้บริการเนี่ยจะมีขั้นตอนในการฉีดวัคซีนอย่างไรกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยออกมานะครับว่าใช้เวลาไม่ถึง 37 นาทีนะครับมี 8 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ครับท่านจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับตรวจวัดไข้ลงทะเบียนผ่านเครื่องให้บริการอัตโนมัติเพื่อลดการสัมผัส ขั้นตอนที่ 2 ชั่งน้ำหนักวัดความดันครับขั้นตอนที่ 3เขาจะมีการคัดกรองซักประวัติ ส่วนขั้นตอนที่ 4 คือการรอนะครับการฉีดวัคซีน ขั้นตอนที่ 5 เริ่มการฉีดวัคซีนครับใช้เวลาประมาณ 5-7 นาทีนะครับขั้นตอนที่ 6 ครับนั่งพักรอสังเกตอาการจนครบ 30 นาที แล้วก็แพทย์เนี่ยจะให้การดูแลอย่างใกล้ชิด ทุกคนต้องสแกนไลน์หมอพร้อมเพื่อใช้ติดตามอาการ แล้วก็แจ้งเตือนรับวัคซีนเข็มที่ 2 นะครับขั้นตอนที่ 7 สอบถามอาการแล้วก็ให้คำแนะนำส่วนขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 8 ครับเมื่อได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว ท่านจะได้รับใบยืนยันการฉีดผ่านไลน์หมอพร้อมครับ